สูตรเฉพาะที่นี่หรือเปล่าคะ
จะเป็นของคนเมืองชลที่เดียว
ค่ะอ๋อ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นสูตรนี้
อืม สวัสดีค่ะเจ๊ต่ายมาชลบุรีนะคะร้านเป้าหมายร้านแรกของเราน่าจะใช่แต่ไม่มีชื่อร้านเห็นคนเยอะเมื่อกี้ นี่ไงมีไก่น่าจะใช่ร้านเออจริงด้วย ร้านข้าวมันไก่เจ๊แมว เอาข้าวมันไก่น่อง
ธรรมดาพิเศษครับ
ธรรมดาค่ะธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทเปิดตีห้าถึงบ่ายสองมีวันหยุดไหมคะ
เดือนหนึ่งหยุดสองวันค่ะพักผ่อน
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ซุปแป๊บนึงนะครับพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะสี่สิบบาทถือว่าให้เยอะไก่เยอะ
เพราะก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักกับตัวเจ๊แมวที่หน้าตาเป็นไงไม่ค่อยออกสื่อค่ะเนี่ยตัวเจ๊แมวเอง
สวัสดีค่ะ เจ๊แมวนะคะรู้แล้วนะคะ น้ำจิ้มก็น่ากินนะคะดูน้ำจิ้มดิ ชิมรสชาติหน่อย อืมมีขิงดองด้วยค่ะ ตัวข้าวนะคะไม่ได้แบบเหลืองมากแต่ว่าอร่อยอร่อยตรงเนื้อไก่เนื้อไก่เนียนนุ่มน้ำจิ้มอร่อย อร่อย
ลูกค้าจ้ะลูกค้าก็บอกดูยูทูบพี่อยู่ชื่อต่ายใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
มาทานบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะอร่อยค่ะ
บ่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวเราไปต่อแต่น่ากินเนื้อร้านนี้ ผลไม้เยอะ ซื้อสับปะรดหน่อย ถนนโพทอง หอมหมู ป้าอ่อน
ไข่ดาวด้วย สองใบเลย เชิญครับเชิญครับทำไมบ้าง
ร้านนี้ค่ะ เอาผัดกะเพรารวมมิตรทะเลค่ะ
เป็นกับข้าวหรือราด
เป็นราดข้าวค่ะจานหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะ จานนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบครับ
มีกุ้งปลาหมึกกั้งปูด้วยค่ะ อ๋อนี่มีหอยเชลล์ด้วย ไม่ค่อยเค็มก็เลยใส่พริกน้ำปลาเพิ่มหน่อยหนึ่ง กินปูค่ะ
ขอบคุณครับ
ก๋วยจั๊บป้าต่อย เอาก๋วยจั๊บไม่ใส่หนังหมู นั่งนู่นดีกว่า ใส่ถั่วงอกเลือดมีหมูสับกุ้งแห้งมีเครื่องในนะคะแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านตอนนี้เปิดแปดโมงเช้าแล้วก็ปิดห้าโมงครึ่ง
มีวันหยุดไหมคะ เดี๋ยวก่อนกินสงสัยอันนี้เดี๋ยวไปดูก่อนเป็นอะไร อ๋อชื่อร้าน ก๋วยจั๊บบ่อน้ำเพราะว่ามีบ่อน้ำนะคะเมื่อกี้ก็มองอยู่ว่าเป็นอะไรอยู่ตรงกลางเป็นบ่อน้ำบาดาล ลองชิมน้ำเปล่าๆยังไม่ต้องปรุง น้ำซุปมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ หวานแล้วหวานเค็มอ่อนๆแต่ปรุงเพิ่มได้ค่ะใส่พริกป่นใส่น้ำส้มใส่พริกไทยใส่น้ำปลาหน่อยนึง สังเกตชื่อซอยแล้วกันว่าซอยกลป้อมค่าย มีร้านอะไรอร่อยแนะนำอีกไหมคะ
ตรงนี้ค่ะร้านขนมจีบ
เป็นร้านขนมจีบชื่อร้านอะไรคะ
ขนมจีบเจ๊จิ๋ม
ขนมจีบเจ๊จิ๋มนะคะ
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรละป้า
อ๋อไหนดู
ค่ะค่ะฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้นขอบคุณค่ะ มีคนแนะนำหลายร้านแต่ไปชิมทุกร้านไม่ได้เดี๋ยวอาจจะมี อี พี สองนะคะต้องขอโทษด้วยสำหรับร้านไหนที่แนะนำมาแล้วยังไม่ได้ไปนะคะ แต่เขาเอามาตากแห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปทอด ขนมจีบเจ๊จิ๋มตลาดกลางจะเป็นแบบน้ำซอสสีดำใช่ไหมคะอันนี้เป็นน้ำซอสสีแดงลองชิมดู โอ้ยร้อน อืม เอออร่อยเอออร่อยเนาะ มีร้านอะไรอะชานมไต้หวันสิบเก้าบาท คือหมูอะละเอียดมากเหมือนลูกชิ้นเลยอะไม่เหมือนกินขนมจีบอร่อยดี เจอแล้ว ให้ดูป้ายก่อนค่อย <laughs> ปากเกี้ยวอยู่ข้าวหมูแดงนายดอกไม้ขายมากว่าหกสิบปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบ เพิ่งเคยเห็นข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ใส่ผักบุ้งด้วยร้านแรกที่เคยเห็นใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ ร้านเปิดปิดเวลากี่โมง
เปิดตีห้าครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
เปิดตีห้าครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอู้
ไม่มีวันหยุด
ตลาดหน้าเก๋งค่ะ สูตรเฉพาะที่นี่หรือเปล่าคะ
อันนี้มันจะเป็นผักบุ้งผัดแล้วเราก็ปรุง
อ๋อผัดบุ้งผัด
ใช่ค่ะที่อื่นจะไม่มี
ใช่ไม่เคยเห็น
ที่เดียว
อ๋อ
ใช่ค่ะที่อื่นนะส่วนมากจะไม่มีกินคู่กับพริกขี้หนูเออที่เมืองชลอาจจะมีพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
แล้วก็ซอสพริกศรีราชาก็คือจะเป็นของคนเมืองชลที่เดียวใช่ค่ะที่จะเป็นสูตรนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ มาชิมกันเลย ใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะพริกขี้หนูสด อืม หมูแดงแบบฉ่ำๆนะคะ รสชาตินะคะหวานเค็มอยู่แล้วอร่อยเข้มข้นดีตรงมีพริกขี้หนูตัดเลี่ยนแบบเพราะว่าน้ำราดแต่หวานๆใช่ไหมคะพอตัดเลี่ยนด้วยพริกขี้หนูแล้วก็เปรี้ยวๆของซอสพริกอะอร่อย ร้านนี้อร่อย ไข่ต้ม อร่อยจริง เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกจานค่ะให้ช่างภาพ
สองหรือหนึ่ง
แบบนี้คือพิเศษหรือธรรมดาคะ แบบนี้สี่สิบบาทพิเศษห้าสิบบาทค่ะ หมูแดงนุ่มอร่อย น้ำราดอร่อย เริ่มเผ็ดแล้วใส่พริกเยอะ มีคนแนะนำเหมือนกันเป็นร้านหมูสะเต๊ะอยู่เนี้ยอยู่ติดติดกันเลยค่ะปิดนะ สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ข้าวต้มปลาขายกี่โมงคะ สามทุ่มครึ่ง อ๋อสามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะ ค่ะ นี่ร้าน จุดทุกวันพุธ ราคา สี่สิบห้า บาท พิเศษ ห้าสิบ บาท
จ้า
ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำซุปปลาหมึก มีปลาหมึกแห้ง มีกุ้งแห้ง มีหมูสับ แล้วก็หมูสด ชิ้นหมูสด นี่ บะหมี่มีสองอย่าง มีบะหมี่เส้นเล็กกับบะหมี่เส้นใหญ่ ใหญ่จริงๆด้วย ไซส์นี้ไม่เคยเห็น <laughs> เหมือนแผ่นเกี๊ยวเลยอ่ะ อยากรู้ว่าน้ำซุปปลาหมึกเป็นยังไง น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปรสชาติของปลาหมึกแห้งเลยอะอย่างนั้นอะ เออ อ่าเราต้องปรุงหน่อยเพราะว่าเขายังไม่ได้ปรุงมา แต่ก็มีความหวานของน้ำซุปแล้วค่ะ น้ำตาลหน่อย น้ำส้มหน่อย พริกป่น เค็มอยู่แล้ว รสชาติจริงๆอ่อนๆ เออเส้นบะหมี่แปลกดีอ่ะ ดูดิ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสอง หยุดทุกวันพุธ ร้านนี้นะคะมีดีน้ำซุปน้ำซุปอร่อยดี ลูกชิ้นก็ ก็ปกติไม่ได้อะไร แต่น้ำซุปอร่อยเลยทำให้รสชาติรวมๆอร่อย รสชาติน้ำซุปกลมกล่อม เส้นบะหมี่เหมือนแผ่นเกี๊ยวเลยรสชาติอย่างนั้นแหละ แต่มีดีที่น้ำซุปน้ำซุปอร่อย สมภพข้าวต้มปลา โจ๊กหน้าเก๋งอ๋อ มีทั้งโจ๊กกับข้าวต้ม คนรอต่อคิวก็เยอะนะ รอซื้อกลับบ้านมั้ง เห็นไหม เรานั่งกินที่นี่กันค่ะ ข้าวต้มปลาร้านสุดท้ายแล้วเย็นแล้ว ข้าวต้มปลาหนึ่งค่ะ อ๋อสั่งแล้วค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ก็บ่ายสาม
อ๋อนี่ตามนี้เลยร้านเปิดบ่ายสามถึงห้าทุ่มนะคะ อ้าว มาแล้ว ชามละห้าสิบบาท ชามใหญ่พอๆกับชามละห้าร้อยที่เราเคยไปกิน <laughs> แต่นี้เป็นปลากระพงนะคะอันนั้นปลาเต่าเต้ยแพงกว่าได้ปลา ห้าชิ้นค่ะ หวานน้ำซุปค่ะ ร้านนี้คนแนะนำมาหลายคนมากเลยเลยต้องมาเลยต้องมาชิม มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเราใส่เต้าเจี้ยวอย่างเดียว อืม อร่อย เผ็ดนะคนเยอะมากอ่ะดูทางร้าน ตอนนี้ไม่มีโต๊ะนั่งแล้ว อร่อยจริง
แล้วก็น้ำขลุกขลิกราดข้าว
อ๋อเขาแนะนำงั้นเราต้องสั่ง สั่งข้าวแห้งเป็ดเพิ่มอีกจานหนึ่งค่ะ เอออร่อยอะ จริงๆมีคนแนะนำข้าวต้มปลาสองร้านนะคะอีกร้านหนึ่งเป็นร้านข้าวต้มปลาเจกตง อยู่ตรง ตรงตรงนู้น <laughs> ทำไมถึงมาเลือกร้านนี้เพราะ เออไม่รู้เออร้านนู้นก็คนก็เยอะร้านนี้คนก็เยอะไม่รู้อะก็เลยเลือกเลือกมาร้านนี้ค่ะ <laughs> ไม่มีเหตุผลแต่ร้านนู้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมา ถนนอะไรนะตลาดหน้าเก๋งโอ้ได้แล้วไวจัง อ๋อนี่นะคะเป็นเหมือนเป็ดพะโล้ใส่ข้าวสวยมามีน้ำพะโล้ด้วยมีเลือด อืม อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเหรอคะ ใส่เต้าเจี้ยวอร่อยอะ ปลาก็อร่อย ห้าสิบบาทถูกนะปลาหลายชิ้น ข้าวเป็ดแห้ง ก็จะมีน้ำขลุกขลิกมาหน่อยนะคะหนึ่งเหมือนน้ำพะโล้ หวานหวาน โต๊ะข้างๆเขาแนะนำให้ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ลองดู มีน้ำซุปมาหนึ่งถ้วย ร้อนไหม อืม อารมณ์เหมือนกินข้าวขาหมูนะคะแต่อันนี้เป็นเป็ดพะโล้ เป็ดอร่อยนุ่มยุ่ยตุ๋นมานานเอออร่อยอร่อยดีรสชาติดีด้วย อืมอร่อย ขนาดเราอิ่มมาแล้วนะกินยังอร่อยเลยอ่ะ อืมร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณคนแนะนำ อืมอร่อย ข้าวเป็ดแห้งจานเท่าไหร่คะ ข้าวเป็ดแห้งสี่สิบบาทถูกนะอร่อยด้วย ส่วนข้าวต้มปลาห้าสิบบาทเก้าสิบบาทน้ำฟรี ไม่ลืมเลยนะ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ